48,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากเลยนะ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED นะ แม็กเดิมๆ นี่มีกล้องถอยด้วยกันชนท้ายมีมาให้นะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะทุกคน สวยๆเลย ช่วงล่างเดิมสภาพดี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นแคปยกสูงเนาะผ่อนเบาๆนะคะไมล์น้อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะกับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Triton Plus นะคะ GLX นะคะ ปี 2021 นะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ หน้าตาของเขาบอกเลยว่ารถสวยเดิมทั้งคันนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED นะ แล้วก็คันนี้นะคะได้แม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้ม ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้กว้างๆเลยนะคะ มีคิ้วกันสาดมาด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ เม็ดอาร์คกับตัวน็อตของรถนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมโรงงานนะ แล้วก็น็อตเหมือนกันนะคะ รถสวยไม่มีย้อมแมวมาแน่นอนนะคะ ทุกคนซื้อที่เสน่ห์รถบ้านสบายใจห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีเจ้าหน้าที่กลางเขามาตรวจรถให้นะคะ มีโปรโมชั่นด้วยนะ อยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะ เรามีบริการส่งรถให้ฟรีและทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ตัวรถสวยๆเลยเห็นไหมนี่มีกล้องถอยด้วยกันชนท้ายมีมาให้นะคะ ช่วงล่างเดิมสภาพดียางอะไหล่ครบนะคะยางอะไหล่ใหม่เอี่ยม เดี๋ยวเรามาดู ตัวแม็กไลเนอร์ดีกว่า นี่เห็นไหม สวยๆเลยอุ้ยทุกคนสภาพดีมากนะ นี่เห็นไหมน็อตเอยอะไรเอยนะคะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ท้ายไม่มีตกนะคะกระบะใช้งานน้อย <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะด้านข้างสวยๆเลยระยะเนี่ยทุกคนเท่ากันหมดเลยนะสวยๆมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ทุกคนอยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะถ้าเห็นแล้วอยากได้โปรโมชั่นส่วนลดนะคะ ง่ายๆเลยแค่แคปแล้วก็ทักแชทเข้ามานะคะ ตามช่องทางการติดต่อที่ทิ้งไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ส่วนลดโปรโมชั่นทุกคนนะคะ ที่ทักเข้ามาเลยนะ เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะน็อตทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีแกะไม่ถอดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เบาะแคปนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังเนาะตรงที่รองนั่งนะแล้วก็เบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะคะ บอกเลยว่าไม่มีขาดแน่นอนนะคันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ทุกคนแอร์ดิจิตอลนะคะเกียร์ธรรมดา6 speed พวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะนี่ทุกคนมาหน้าร้านก็จะมีใบสคบนะคะ วางไว้ให้หน้ารถทุกคันเลยนะคะ แล้วก็จะมีสมุดรายงานผลนะการตรวจรถนะคะ ของเราได้5ดาวกับทุกคันเลยนะ ไม่เชื่อมาดูได้นะคะ แล้วก็สมุดคู่มือนะมีมาให้ครบเลยนะคะนี่เลยนะเดี๋ยวเราดูด้านบนกันดีกว่านะคะ ไฟติดทุกจุดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ติดนะ แล้วก็นี่นะคะ มีที่ใส่แว่นมาให้ด้วยนะ ตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ฝั่งนี้มีกระจกสองหน้าให้ด้วย กระจกด้านหน้าตัดแสงได้นะคะ ทุกคน เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 48,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากเลยนะ ซื้อไปคุ้มแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ไปมาดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะ ห้องเครื่องสวยๆเลยคันนี้นะ จะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 181 แรงม้าเนาะ เครื่องเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปดูเสียงเครื่องยนต์กันเลย ไปฟังกัน มาดูตัวคานกันต่อนะคะ คานเนี่ยเป็นคานเดิมๆนะคะ พี่ๆสวยๆเลยเดิมโรงงานนะคะ พวกน็อตเอยอะไรเอยนะคะ เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมนะคะ นี่เห็นไหมน็อตฝากระโปรงเนียนกริบนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะทุกคนมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะรถเราเนี่ยเดิมทั้งคันเลยนะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะแคปสวยๆคันนี้เอาไปเลย 388,000 บาทเท่านั้นนะราคาโปรนี้นะคะ จัดให้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจสามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี4เพจตามนี้เลยนะคะ มี TikTok 2 ช่องทาง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะ อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2